สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้ฮานอยนะคะ หวยน้องแมวนะคะวันนี้หวยน้องแมว นะคะ น้องแมวให้เลขนะคะ น้องแมวให้เลข พิเศษและก็ธรรมดานะคะวันนี้นะขอให้อย่าเคลื่อนนะคะถ้าไม่เคลื่อนก็ ตัวนี้นะคะเลขนะคะ3201นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เลขนะคะถ้าไม่เคลื่อนตัวนี้เลยนะคะ สักครู่นะคะ3201แล้วก็เลขประจำวันค่ะ3201เลขประจำวันนะคะ VS ด้วย1กับ8นะคะ VS 1กับ8นะคะเลขประจำวันนะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็จะ เลขน้องแมวได้ตัวนี้นะคะก็จะเป็น32 31 30นะคะ20 21นะคะแล้วก็01นะคะ เลขน้องแมวนะคะได้ตามนี้นะคะ6ชุดนะคะ ตามนี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้า VS 8ถ้า8มานะคะ ถ้า8มาตัวนี้ก็ฝั่งนี้นะคะ จะให้เลข VS นะคะก็จะเป็น83 82 81 80ค่ะ ก็จะเป็น13 13 12ก็จะเป็น11ด้วยนะคะเบิ้ล ถ้าเบิ้ลมาก็11นะคะ วันนี้ให้ไปเลยค่ะ1กับ3นะคะ3ตัว813ค่ะ นะคะนี่เลขน้องแมวนะคะ นะ เราก็ไม่รู้มันจะมาไม่มานะคะเพราะว่ามันมาติดกัน2วันแล้วนะคะ น้องให้74มา74ธรรมดาเมื่อวานให้83มา83ธรรมดานะคะ วันนี้ขอให้มาขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาเกิดนะคะ เราก็อยากให้เร็วๆนะคะแต่ถ้าให้เร็วเลขมันเคลื่อนมานะคะ มันก็จะไม่ได้ขอให้อย่าเคลื่อนนะคะ ถ้ามันเคลื่อนมาเนี่ยเราก็จะเป็นไลฟ์สดนะคะ เราก็จะแจ้งไปที่ไลฟ์สดเลยนะคะ ถ้าเลขเคลื่อนนะคะอันนี้เป็นเลขน้องแมวไม่ใช่เลขสูตรนะคะ ตอนนี้น้องให้ตามนี้เลยค่ะให้ตามนี้วันนี้ นะคะ ขอให้บุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนค่ะ นะคะ ไปดูกับท่านอื่นนะคะใกล้เคียงก็จัดไปเลยนะคะ เลขประจำวัน1กับ8ค่ะจัดไปนะคะ เด่นๆก็82 81 83นะคะ80นะคะ ก็เด่นเหมือนกันนะคะถ้าไม่มาตัวนี้นะคะ8กับ3ตัวเดียวกันนะคะตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะขอให้ได้ขอให้โดนค่ะบ๊ายบาย